ทำกั้นกลางไว้นะคะ กั้นกลางกั้นคอกไว้ให้น้องดวงใจ แต่พ่อนมเข้าไปอยู่เองนะคะ ตอนนี้พ่อนมเข้าไปอยู่เองแต่น้อง น้อง น้องเข้า โอ้โอ้โอ้ย น้องออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ กับ พี่มีขวัญ นี่นะคะ มือซ้ายของแม่วา ทำได้นะคะ ทำเป็นหมด โอ้ย ก็บอกแล้วว่า พี่เลี้ยงสายโหด แม่วาละกลัว กลัวจริงๆเลย ท้องน้องก็ป่อง อันนี้มือขวา ไอ้นะ ก็ไปเล่นกับพี่มีบุญดีกว่า อืม เล่นกับพี่มีขวัญไม่ได้หรอก เผลอไม่ได้ แล้วน้องท้องก็ยิ่งเป่งๆด้วยค่ะ แม่วากวน น้องมีขวัญสวบท้องน้อง อืม อ้าว อ้าว หยุมหัวพี่มีบุญแล้วค่ะ หยุมหัว หยุมหัว อืม นอนได้ที่เลยนะคะ พ่อนมเรา ชอบนะคะ เขาชอบมากเลยค่ะ ตุ๊กตา ตุ๊กตา ที่ คุณแม่ เอฟ ซี ซื้อให้นะคะ เขาก็จะมานอนกอดนอนหนุนนะคะ น้องมีบุญ ทำที่กั้นไว้ให้น้องนะคะ แต่พ่อหนุ่มเขาไปอยู่เองค่ะ โอ้ย ว่าแล้วทำไมเงียบนิ่งเลย จ๊ะขวดนมเขาให้ไง เขารู้นะคะว่าขวดนมของเขา เดี๋ยวนี้เขาฉลาดมากเลยนะคะ พยายามนะคะ พยายามดูนะคะ ดูนะคะ เอฟ ซี หา หาจุกนมไม่ได้ มันเป็นยังไงล่ะอาการน่ะ หืม หืม พี่เลี้ยง พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงสายโหด รักน้อง รักน้องดวงใจ รักไปรักมา สวบน้องเสย อืม หน้าตา โหดนะเราอะ หืม เล่นเหนื่อยแล้วเหรอ เล่นเหนื่อยกินเหนื่อยแล้ว ได้เวลานอนแล้ว ตั้งแต่เช้ามืดทุกวัน กับพี่มีโชค ไปดูน้อง อืม จมูกชมพู เลี้ยงน้องคู่เลยทีนี้ อืมกินไหมล่ะเอาไหมโอ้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  จะกินนมน้องรักกินนมน้องอืมอืม เดี๋ยวนี้น้องดวงใจเขาคอแข็งแล้วนะคะ เขาไม่ค่อยโยกเยกโยกเยก สังเกตดูเลยนะคะตกเวลาเขาจะร้องร้องอยู่ในตะกร้าพอแม่วา จับออกมานี่คือวิ่งปรีหาพี่ๆเลยนะคะเดี๋ยวนี้ อ้อนอ้อนอ้อนเอาอะไรอีกอืม อืม คุณพ่อลูกดก โอ้ ชอบชอบมากเลยนะคะนอนหนุนหมอนเขา หน้ากระบาลกระโทโล่เลย <laughs> มาละเดินโยกเยกโยกเยกมาละมาละไปด้วยนะคะไปเข้าไป เดินโอ้โอ้โดนหล่นแล้ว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 อ่ะเราเดินเข้าไปดีๆเดินเข้าไปดีๆ น้องเดินเข้าไปดีๆค่ะ อ่ะเดินเข้าไปโอ้ยปีนเก่งนะคะเดี๋ยวนี้อ่ะนะ ปีนให้ดูอืม อ่ะอ่ะหล่นไหมหล่นไหม หล่นไหม อ่ะเอาสิเดินเข้าไปเลยเก่งแล้วเดี๋ยวนี้ เดินเข้าไปเลย ไหนเดินเข้าไป ไปทางนี้สิเดินไปทางนี้ เดินเข้าไปทางนี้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 อึ๊บ น้องมีสุขนะคะ พี่เลี้ยงอยากเป็นพี่เลี้ยงเบาๆลูกเบาไม่ได้ พี่สุขเล่นกับน้องแรงไม่ได้ลูก มีสุขเขาไม่ค่อยได้เลี้ยงน้องนะคะเพราะว่าเขาไม่ค่อยดีแม่ว่าไม่ค่อยอยากให้ เขาเข้าใกล้น้องเท่าไหร่นะคะ มันมีปัญหาเรื่องสุขภาพเขานะคะไม่ค่อยดีแล้วน้องก็ยังเล็กอยู่ แม่วาก็กลัว เบาเบาๆครับเบาๆมีบุญทำน้องเบาๆนะครับ อืม ศึกแย่งแย่งนมศึกแย่งนมพ่อนมนะคะ เบาครับเบาเบามีบุญเบา เบาลูกเบาเบา ก็ไม่ได้กัดน้องนะคะอารมณ์หยอก หยอกหยอกค่ะ โอ้โห มันจะหยอกแรงนะคะมือพ่อนมก็ใหญ่ค่ะ ฝ่ามืออรหันต์นะคะฝ่ามือพ่อนมก็ใหญ่เหลือเกิน มีบุญ มือมือมีบุญทับน้องใหญ่ไปไหมอะลูกหื เอามือออกจากพุงน้องก่อนดีกว่ามั้งแม่ว่า หื มีบุญครับ มีบุญครับ มีบุญ หล่อจริงๆเลยเนี่ยไอ้จมูกชมพูเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหนอนได้ที่เลยเหรอครับ มันนอนได้ที่เลยนะ เอาลูกน้อยหอยสัง โอ้โห ว่ะ สบายเลยล่ะอืม ดูนะคะ ลูกเป็ดขี้เล่ <laughs> เขามองเห็นนะ โอ้โหชอบจริงๆเลยนอนนุนหมอนมีความสุขเหลือเกิน มีความสุขครับมีความสุข โอ้ยโอ้ยโอ้ยหงายท้อง โอ้ยโอ้ยกินนมอิ่มหนักท้อง น้อง ดวงใจปวดอื้อป่ะลูกวันนี้น้องยังไม่อื้อเลยไปอื้อดีกว่ามั้งอะ ฮะฮะ อันนี้ยังไม่อื้อเลยเนี่ยวันนี้เราอะ ฮะ มีบุญ มีบุญจัดการน้องก่อนเลยวันนี้น้องยังไม่อื้อก่อนเลยเร็วเร็วทำไงเร็วน้องยังไม่อื้อเลยวันนี้เร็ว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 นะทำไงเร็ว อะเร็วทำให้น้องอื้อก่อนเร็ว วันนี้น้องยังไม่อื้อเลยหืม ตะมุตะมิจริงๆเลย